มาส่องพระอาจารย์นะครับ
เวียดนาม
เปิดสมบัติกัน ไปเรียนที่บัตร
แจ๊ดอ่ะ
ไม่ได้เอากล้องมาเลยอ่ะวันนี้
เนี่ย เย็นร้อยกว่านะ
หลวงพ่อวัดดวงดี เชียงใหม่
ได้แล้วนะออกแล้ว
2556เหรียญใหม่เหรียญใหม่แต่ก็งามนะครับเนี่ย
เอ๊ะมันบวม
วันนี้ได้มาชมของอาจารย์นะครับ
ได้แล้วนะ
ใช่ครับต้องฟังมา ต้องดูจอมันจอแตกนี่เสียสองต่อ
ถ้าไปชาร์จเสียสองต่อ
ครับถ้าจอมันแตกนะถ้ามันเลยดันไม่ได้นะดันบวม แต่ละวัน
จานนี้ถ้าเขามา
ชาร์จเมิน
ถ้าเขามาเช่านี่ปล่อยไหม
ตลาด
ครับ นี่หัวโซ่ทอนมัน650บาทแต่เอา500
วัดโสธร วิหาร
ขอบคุณมาก
ครับผมเรามาถามว่าเลยแบบแต่นี่650ถึง800ครับแบบแต่
ถ้าเขารับเช่าเนี่ยอาจารย์ปล่อยไหมนะ
ก็ได้
ปล่อยสิ
มือถือกัน
ก็ปล่อยอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้ลูกพี่หน่อย
เป็นผ้าใหม่นะแต่ว่าเป็น
ไม่เป็นไร
ผ้าแท้หมด
แมนเดี๋ยวผมให้ดูอีกคนหนึ่งชอบมากเลย
สอง
สมเด็จกี่ชั้นน่ะ
ไป50
โอ้โหหลายชั้นเลยอ่ะ สมเด็จหลายชั้นเลยอ่ะ เนี่ยดูชัดไหม โคตรแจ่มเลยของวัดโสธรอ่ะ
สี่อ่ะ
สี่เอาไปได้
ดูไม่ชัดเลยเนาะ
แม่พอดีผมพอดีเนาะ
ครับพี่
เอ้ยผมชอบนะองค์นี้ผมชอบนะ โอ้ถ้าขึ้นคอนี่สวยเลยอ่ะ
มาป้าจ้างอยู่แล้วถ้าเป็นปิดร้านนี่ก็ลำบากนะ
แจ่มเลยอ่ะ
เข้าเวรต่างปีกันแล้วขอบคุณมากครับ
หลวงพ่อทวด วัดห้วยมงคล งาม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 
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
รีวิวไว้ก่อน
รีวิวอะไร
<laughs>
แล้วสมัยที่เป็นเนนะได้ไหมเนี่ย
อ๋อสมัยตอนจันเป็นเนรครับ
เรื่องกรุงเทพมันนั้นแต่ว่า โรงเรียนไม่ได้เชียงใหม่
ดวงนี้ก็สวยนะจัน เนาะ
มีสององค์เนี่ยหามาแรกนะเอาไปก่อน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยหามาแลกก่อนเดี๋ยวโอ้โหเอาไปก่อนได้ไง
ได้
โอ้โหเร็วจัง โอ้โหใจถึงเนี่ยอาจารย์
ใจถึงเพิ่งได้เลย
โอ้โหแน่นอนจริงๆเฮ้ย
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวผมหามาแลกกัน
บางพวกผมนี่เป็นแต่ความเจริญพูดง่าย
โอ้เละ
ไม่ยืมตังค์แน่นอน
หลวงพ่อดวงดีโอ้หลวงพ่อดวงดีผมก็ชอบนะ
ดังดาวพวกนี้ รุ่นเก่าๆอันนี้ดัง
อืม
แต่นี่เราเอาไปใส่กรอบมันก็อยู่สวย
วัดแม่เทินใต้อะ
แล้วได้ยังที่
ตำบลแม่สินอำเภอ
เป็นห้อยได้ยัง
อืม
ห้อยตรงนี้เหมือนกัน
เออสวยเนาะ
เคยให้ยัง ใส่กรอบอย่างดี
ไม่รู้เลย
เอามาให้ลูก ยังคงยังไม่ให้ใช่ไหม
ไม่น่า ไม่เป็นไรอาจารย์แต่ได้นี่องค์เดียวพอแล้วโคตรสุดยอดเลยอะไอ้พระปิตา
ถูกไหม
พระปิตามวลสาร108แล้วก็มีเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่ของวัดทำเงาเนี่ยนะ
โอ้
เขาแค่ไม่ค่อยเล่นกันเฉยๆตอนเนี้ยแต่ว่าเขาก็
คือเขาไม่เล่นแต่ว่ามวลสารมันเยอะกว่าที่เล่นเนี่ยถูกไหม
ใช่มวลสารมัน นับไม่ถ้วนเลยอ่ะ
เนี่ยเผลอๆเป็นอันนั้นนะเนี่ย
ต่อไปนี่คุ้มควบคุ้มเลยนะ
ไม่ใช่เผลอๆนี่เป็น ไอ้ที่อันนั้นบอกว่าไอ้ที่วัดหลวงปู่สิมอ่ะ
อ๋อฟังเซียนเขาพูดหน่อย
เพราะว่า
<laughs> อ๋อไม่
อาจารย์จรัญเนี่ยแกเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สิม
อ๋อ อ๋อ
แกก็เรียนมาได้
อ๋อเขาก็เลยได้มา
มากันเป็นลูกศิษย์แกไปเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่สิมอ่ะ
ที่จริงมวลสาร108นี่ก็ถือว่าเหลือกินนะอาจารย์แล้วมันมาจากอื่นเพียบเลยนะผมไปดูอ่ะ
งั้นมวลสาร
แล้วก็มี ไอ้ที่พระพุทธเจ้าประสูติอะไรเขาก็ไปเอามาจากอินเดียหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วดอกไม้108อะไร
เออ
เนี่ยคือมวลสาร
องค์เดียวนะมีครบจบเลยนะ
นั่นแหละ แล้วคนปลูกเสกเนี่ย
ขนาดนั้นอ่ะ
เยอะ
ก็เขาผสมเยอะมากเลยนะ แค่ว่าน108นี่ก็หายากมากเลยนะอาจารย์
โอ้โหปู่สิมนี่ก็หายากที่
เนาะอาทีด้วย
บางรุ่นนี่มีมวลสารของปู่แหวนด้วยเด้อ
อ๋อขนาดนั้นเลยครับ
บางรุ่นนะลองไป search ดูแต่รุ่นไหนไม่รู้ไม่รู้รุ่นไม่รู้บาง
อ๋อ อ๋อแต่มันมีหลายรุ่นจริงเนาะ
มีหลายรุ่น
อืมก็ถ่ายได้ละได้ละอืมกลับไว้